ไม่มาจริงดิ โอ้ยดอกนี้
อ้าวสวัสดีครับวันนี้ก็มากับพวกผมอีกเช่นเคยนะกับ Channel ป๋าเอลหัวหมุน วันนี้ก็จะมาล่าเพชรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
เพชรอะไรครับเพชรกัญญาป่ะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือ เราเล่นเบ็ดที่เท่าไหร่ดี
เดี๋ยวปรับก่อน40เยอะไป กำลังสวย
เอาเบ็ด8 บาทครับปะ เกมนี้เป็นเกมของค่าย PG ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็นเกมเพชรนะฮะ
ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะลองไปเรื่อยๆเกมไหนดีเกมไหนปังก็ จะมาเล่นโชว์เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ
อันนี้เรามีทุนมาเท่าไหร่ครับ
700กว่าบาทตอนนี้ก็
700 กว่าบาทเกือบ800ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ก็เข้าทุนอยู่เนี่ยประมาณนี้แหละ
โอเค กดไปเรื่อยๆครับ เรากดไปเรื่อยๆ
อ๋อถ้ามันเข้าเดี๋ยวมันจะคูณไปเรื่อยนะเพื่อนๆจะมีคูณ2ต่อไปเรื่อยๆนะสูงสุดที่คูณ5
เว็บนี้อีกแล้ว เล่นก็เล่นแต่เว็บนี้ เล่นมานานแล้วครับเพราะว่ามันแตกแต่แค่เว็บเดียวเอง
รวยแล้วใช่ไหมตอนนี้
รวยครับ รวยแต่เขือตอนนี้ รวยจริงตอนนี้รวยจริงคือมันแตกเยอะช่วงเนี้ย
คูณ5นะเพื่อน ว้าว
เกมนี้ก็ ต้องดูไปนานๆนะครับ เร่งรีบไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่
อยากให้เพชรเข้าอ่ะ
คือมันไม่แตกนะ
ต้องใช้ความอดทนนะเพื่อนๆเลย
อ๋อ ถ้าขอบ พื้นหลังสีทองนี่ถ้าเกิดแตกก็จะเป็นวายใช่ไหม
ใช่ครับ วันนี้พวกเราดูพูดเพราะนะครับเพื่อน
พูดไม่พอได้ไงครับดูดิครับ ขาดทุนไป100แล้วตอนนี้
ยังไงยังไง
เอาหน่อยครับเอาหน่อยสิครับ ไม่มาให้เราเลยนะ
ไปต่อไปต่อ
โอเคไว้
เค
ต่อครับ
เคด้วยนะ
<laughs> ต่อครับโอ้โหสั่น อย่าสั่นบ่อยดิครับ เฮ้ย scatter อ่า
เนี่ย หลังจากที่นั่งเงียบกันมานานนะเพื่อนๆ ก็ใกล้จะหลับกันแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะ
เออไป
มีด้วย
เอาหน่อย
มี1 คูณ 5เหรอเอ้ยคูณ 10อ๋อแล้วก็
คูณ 10
scatter คูณ10ไหม
อ่าโอเค โอ้สั่น อย่าเหงาดิครับไม่เหงาครับ
โอ้โห มา
ขอร้องอย่าเหงา
วาย
โอเค
อ๋อมันนับจากแถวกลางอะไรไปด้วยเนาะมันไม่ได้นับจากแถวแรก
แต่มันเหมือนแบบตัวติดกัน โอ้ยเงียบปิด เงียบปิดเลย
3เอามายังไงอะสั่นขนาดนี้
หืม
เอาไงดีเพื่อน
มาขนาดนี้เราก็ต้องลุยต่อดิ เนี่ยเดี๋ยวรอจบ
สู้ตายนะ
จบนี้สู้ต่อได้อยู่ โอ้สั่น ก็ถือว่ายังเท่าทุนอยู่มั้ง
เท่าทุนเท่าทุน
ก็สู้ต่ออย่ายอมแพ้มัน เกมนี้มันไม่ได้แจกยากหรือเปล่านะ
เมื่อยแล้ว เพิ่มเบ็ดนะเพื่อนๆตอนนี้ เอาจริงแล้วฮะ
เอาจริง ไม่พูดพร่ำทำเพลง เพิ่มเบ็ดก็ยังไม่มา
มันต้องมีอะไรบ้างอ่ะ
ถ้าอย่างนี้กำไรนิดหน่อยก็เอาแล้วนะ
1,000
เอาอะไร1,000เลยเหรอ300ก็พอแล้ว
อ๋อโอเค
500ไป500ไป ก็พอละ
ได้หมดเลย
เอาไว้ค่า
ข้าวจานเดียวอยู่ปะเนี่ย
<laughs> อันนี้ข้าวสองจาน
อ๋อ
ข้าวสองจาน อย่าไปโลภครับ เล่นเรื่อย
เราไม่โลภแต่เราปรับเบ็ดแล้วนะตอนนี้
<laughs> กินน้อยๆแต่กินนานๆครับเพื่อนๆ เงียบปี๊ด เงียบปี๊ดครับ
<laughs> อยากได้แบบเพชรเรียงๆเลยอ่ะ อยากเฮแล้วอ่ะ
เพชรบันไดยิงอะนะ <laughs> เงียบปี๊ดเลยครับ
วันนี้เราจะได้เพชรกลับบ้าน
โอ้ย scatter
หรือเปล่า
มาหน่อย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  โอ้ยหล่อ
โอ้โห
หล่อแล้วดีใจว่ะเฮ้ยเอาเยอะมาเยอะ
มาดิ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 
หล่อเราดีใจ
ถือว่ายังไม่เสียหายนะเพื่อนๆตอนนี้200
อันนี้ก็ข้าวสองจานแล้วเหมือนกันครับ
เล่นพวกนี้ต้องมีวินัยใช่ไหม
ต้องมีวินัยครับ ถ้าได้แล้วก็ต้องเลิกนะ อย่าไปฝืนมันอย่าไปอยากได้เยอะ กินน้อยๆแต่กินนานๆโอ้
อ๋อ
scatter
แถวสุดท้ายต้องมา
อีกตัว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 
เขียวแม่งเรียงมาเฉยเลย
ไม่แจกหน่อยเหรอ แตกนะฮะ
น้อย
ไม่ได้อะไรเลย
เมื่อกี้เพชรชมพูอะเนาะแล้วแม่งมาเนี่ย
อ่ะอะไรเงี้ย
เนี่ยแหละดอกนี้แหละ ดอกนี้ อ้าวมีลุ้นมีลุ้น
อ่ะยังได้ลุ้นอยู่ปะ
อีก4 เม็ดนะเพื่อนๆโบ๊ะโอเค
เอ้า โอเค ขอกำไรงามๆนะรอบเนี้ย ไม่เอาเกลือแบบรอบที่แล้ว
ตัวคูณจะเพิ่มเป็น2 เท่านะเพื่อนๆเวลาเข้า scatter
โอเค ยังสั่นอีก
มา
สั่นทำไมเนี่ย
มา
โอเค
อืม
อุ้ยเชี่ยวายเยอะ
อืม
โอเควายเยอะจัด ได้อยู่ เฮ้ยได้อยู
โอเค่คูณ10แล้ว
เฮ้ยเท่าทุนแล้วตอนนี้ คือที่เหลือเป็นกำไรเราแล้วถ้าเกิดได้กำไรเท่าไหร่ ก็หนีเลย ไม่มาเหรอ ไม่มาจริงดิ โอ้ยดอกนี้
โอ้โหวายออกดอกออกผล
โอ้ยวายวาย โอ
ออกด้อกออกผล
ย โอ้ยหมดนี่พอเลย หมดนี่ <laughs> หมดนี่พอเลยโอ้ย
ออกโอ้โห โอ้เท่าหนึ่งแล้วยังไงดี
โอ้ยข้าวกี่จาน
พอ
อันนี้ข้าวกี่จาน
สัก10 จาน
<laughs> อันนี้ข้าว10 จานเลยนะ
จาน200กินอะไรดี นี่เหมือนมาเล่นหาค่าข้าวเลยนะพวกเราเนี่ย
หมูกระทะไปหมูกระทะไป
โอเคหมูก็ได้อีกแล้ว
เอ้าไม่ให้เหรอขออีกทีดิ
โอ้โห ซึมแล้ว
ขออีกทีได้เหรอ โอ้ใจร้ายว่ะ พอดีกว่าเรา
อ่ะลาเลยเพื่อน
ต้องอันนี้แล้วเราต้องมีวินัยนะก็ สำหรับเกมนี้ครับเกมเพชรนะครับก็ กำไรแล้วครับก็ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับครับก็ สำหรับเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ